โอเคครับ
โอ้ ยตื่นเช้าที่สดใส
เออ
นี่พวกนายกินอะไรไม่รอฉันเลยนะเนี่ยดูดิ
อืมสดใส เรากิน
ล้างจานด้วยนะ
มานี่ดิเพื่อนมาล้างจานกับเราหน่อยสิ
โอ้ย
ไหนเราล้างจานกับนายก็ได้
อืม โอ้โห
อ้าวนายอยู่ไหนล่ะ
ข้างหลังอ่ะนายไปไหนล่ะล้างจานอยู่นี่
เออนายล้างจานเลยนะ
เออ
หืมกินเยอะกินแยะเนี่ยบ้านก็ไม่ใช่บ้านเราซะด้วยแล้วดูแกะอาหารเข้ามาเต็มไปหมดเลย
โอ้ เออในพิซซ่าไม่เหลือ
แต่ก็ยังดีที่ที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัยเอาล่ะเราถึงเวลาที่ต้องออกจากที่นี่เพื่อรายงานฐานนะคะแล้วก็กลับไปช่วยคนอีกฐานหนึ่งรู้สึกว่าซอยห้าเนี่ยจะมีคนขอความช่วยเหลืออยู่
ซอยห้า
ตอนนั้นเออเออตรงนั้นมีร้านป้าแจ๋วอยู่นี่
ซอยห้าเหรอ โอ้
ป้าแจ๋วอีกแล้วเหรอ
เออป้าแจ๋ว
แล้วพรชัยอ่ะพรชัยอ่ะ
ซื้ออะไรดีอะ เราควรซื้ออะไรดี
อ่ะ
ผมซื้อทีมทีม perk ไปแล้ว ทีมอัปเกรด
ผมก็ซื้อไปแล้ว
A few moments later.
อีหรูเพื่อน
เรา เราใช้ขวานเหมือนเดิม เราสายลุยหน้า
เพิ่มเติมคือฉันมีกระเป๋าพยาบาลถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการความช่วยเหลือบอกฉันได้เลยเฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้ว
ลุยมัน
อืมอยู่ใกล้ๆแค่นี้ไม่ต้องใช้สโคปก็ได้ เบาๆอุ้ยใครยิงฉันเนี่ย เฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย พอออกมาด้านนอกเนี่ยเป็นบ้านเศรษฐีนะดูดิเขามีแบบว่าสนามเด็กเล่นเป็นของตัวเองด้วยดูดิ
ก็ ที่เรานอนเมื่อคืนกันไงใช่เปล่า
หมู่บ้านไฮโซมากๆเฮ้ย
ว้
ว้าว
มีเงินด้วยพวกนายไม่เก็บเงินเลยนะ
าว ผมเก็บแล้ว
เงินสำคัญนะรู้ไหม
เออเก็บมาเก็บมา
ไป
กระสุนไรเฟิล
ลุย
จริงๆเนี่ย
ครับ
ลุยลุย
ถ้าเกิดว่าเรานั่งรถคันนี้ไปอะทุกคน เราน่าจะบี้ซอมบี้ได้เลยนะทำไมเราต้อง
อืม
เราต้องทำตัวให้ลำบากอะไรขนาดนั้น
เราน่า เราซ่อมรถไม่เป็นไงรถมันน่าจะพัง
อ๋อ
มันไม่มีน้ำมันน่ะ
โอเคโอเคโอเคใช้ฉี่พี่ไม้แทนไม่ได้เหรอ
อ๋อ อุ้ย
ฮะ
ฮะ
ก็ต้องต้องผสมกับแอลกอฮอล์เป็นออกเทน
อันนี้ตัวอันนี้อันนี้คนหรือเปล่า
ชี
แอมโมเนีย
ชีเราผลิตแอลกอฮอล์ได้
โอเคไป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  เราเดินผ่านทางตรงนี้ไปนะคะตามแสงไฟไปอ่ะฉันเชื่อว่าน่าจะเป็นแสงไฟ
เฮ้ยประตูนี่อะไร
อืม
ที่ขอความช่วยเหลือสำหรับคนที่กำลังตกระกำลำบากโอ้โห ตรงนี้เพียบเลยเพื่อน เยอะ
อืม
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ย ป่านี่เป็นอย่างกับป่าช้าเลยดูสิ
ตรงนี้มีท่อ
อืมทำไมรู้สึกวิ่งเร็วอ่ะป่าช้า
เราต้องค่อยๆไป
อ๋อมันช้าๆใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
เออเพราะมันเป็นป่าช้า
ไปการ cover หน่อยครับ cover หน่อย
ได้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 
cover อยู่ cover อยู่ข้างหลัง
อุ๊ยมันมาเยอะมากเลยฉันขอไปดูแนวหน้าแป๊บโอ้โห
โอ้โหแล้วมาเราบวกเข้าไป
ยิงมันยิงมัน
บอกตรงๆ
อย่างเยอะ
เพื่อนถอยเพื่อนถอยพี่กิตถอยพี่กิตถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเฮ้ย
อืมไม่ทันแล้ว
เฮ้ยซ้ายมือเฮ้ยดูซ้ายมือซ้ายมือ
ฉันไปแล้ว
คุณปาระเบิดใส่ซอมบี้ตัวเดียวเนี่ยนะ
ไม่เมื่อกี้มีเป็นกองมีเป็น
<laughs>
อ๋อ
กอง
อ๋อ
อยู่ด้านหน้าฉันเปิดแมปพวกนายไม่รู้หรอก ครับตอนนี้
โอ้ตรงนี้ซอมบี้ตั้งแคมป์
เออ
เฮ้ย
ซอมบี้
อัน
ไม่ได้
ตั้งแคมป์
นี้ซอมบี้ลูกเสือ
นะฮะ ที่นี่อุทยานนะฮะห้าม
ว้าว
เออ
ตั้งแคมป์นะครับ
เอ้ย
เออผิดนะครับ ต้อง
อืมจุดกลางเต็นท์จุดกลางเต็นท์
ต้องโดนยิงนะ ใครมากางเต็นท์แถวนี้ต้องโดนยิงนะ
ต้องโดนยิงเหรอ
เฮ้ยเอาล่ะ เรามาเคลียร์ด่านตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เฮ้ยเจอการ์ดครับ
รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่อุทยานนี่จะกลายเป็นซอมบี้หมดแล้วเดี๋ยวฉันขอลองเดินเข้าไปดูด้านในก่อนโอ้โห
ใช่
เฮ้ยเอ้ยมาดูตรงนี้ด้วยมาดูตรงนี้
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มาดูตรงนี้
มีอะไรเพื่อน
ไหนไหน
นี่นี่เดินตามฉันมา ใจเย็น
ไหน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 
และที่เห็นข้างหน้านั้นแม่สาวน้อยนี่คือฝูงเสือป่าแล้วก็ฝูงเสือดำที่กำลังหาอาหารยามค่ำคืนนี่มาตะปบเข้าให้อะฮะ
เสือป่าเสือป่า
เสือป่าจากไหนล่ะ
ถืออะไรหัวโล้นจัง
ไปจัดไป เอ้า เสือบ้านพี่โมมีผมเหรอ
มันก็มีขนนะ
เออโอ๊ยอุ๊ย มันยังไงฮือ
เฮ้ยแป้งแป้งถอยแป้งถอยระวังระวังข้างหลัง
โอเค ผมเบอร์ฉันทีตอนนี้ฉันจะใช้เป็นมีดแทงจ้วง
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงผมโดน
บอกเลยว่าศิลปะการป้องกันตัวของฉันนี่
โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร
ผมโดนปลิงผมโดนปลิง
ได้มาจากสมัยลูกเสือสามัญ
เฮ้ยชะโม
ไอ้ปริงนี่เหรอ
โคราช
ผมโดนปลิงเกาะผมแกะปลิงก่อน
เฮ้ยมันคนละเกมคนละเกม
ไหนไหนไหน
อ๋อเหรอ
นั่นคนละนั่นนั่น
อ๋อ นั่นกินเฮล
โอเค
เหมือนจะปนกันมั่วหมดแล้วนะ
เฮ้ย ตรงนี้มีของครับตรงนี้มีของ
เฮ้ยตรงนี้มีมีมีที่สะเดาะประตูอีกแล้ว
ถูกคิดถูกคิด ผมผมมีอยู่แล้วอันนึงเก็บไปอันนึง
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิเก็บเลยเก็บ
เลย
นี่ถ้าเราเจอปืนถ้าเราเจอประตูที่แบบว่ามันมีสัญลักษณ์แปลกๆอะเราไขเลยมีเสียงไม่มีเสียงเราไม่ต้องกลัวเราเอาของไว้ก่อนเรางก
เลย
อ๋อ
ได้
ฮะ เนี่ยถูกคิดเก็บกันยัง
ครับผม
ผมมีอยู่แล้ว
ฉันมีอยู่ในตัวอยู่
แล้วแต่อีวาอีวาพี่กิตอะ
ฮะเก็บเหรอ
เก็บเออเก็บเก็บมันเป็นเอาไว้สะเดาะ
ฉันลองไปดูฝั่งซีกซ้ายนะว่ามันมีอะไรบ้างโอ้โห
อุ้ย ไปไปไป
เพียบเพียบดีนะฉันปรับแต่งเลเซอร์มาทำให้ปืนของฉันสามารถยิงได้โดยที่ฉันไม่ต้องเล็ง
อ่า
อืม ยอดด้านบนครับด้านบน
เฮ้ยตัวพ่นใยตัวพ่นใย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไหน
ไหนไหนไหน
ตายแล้ว
อ้าว
เอา
มันพ่นใยใส่พิกิตผมแล้วยิงมันน่ะ
อ๋อใยแห่งความรักหรือเป้
โอ
อ๋อเขารักอ่ะเขารัก
ล่า
เขาพ่นใส่ไม่ผมไม่รู้ตัวเลยอะผมไม่รู้ผมโดนเบอร์เบอร์ไงไม่รู้
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
แสดงว่ามีคนแบบมันต้องมีสักคนแหละที่คอยเล็งเราอยู่
เฮ้ยอึ๊บ
อาจอาจอาจจะเป็นตำรวจหรือทหารอะไรเงี้ย
นี่นี่นี่ ทุกคน
อะไร
ฉันเจอเป็นลวดหนามอ่ะ
อ๋อ
รั้วลวดหนามเอาไว้สำหรับกันซอมบี้เผื่อมันเยอะๆอะ
เฮ้ยเพื่อนดูซอมบี้มันปีนซอมบี้ปีนเขาโอ้ ปีนหาทำไม
โอ้โหนักปีนเขาเก่านะเนี่ย
เอ้าโอ้ยล่วงไปเลย
จัดไป
ซอมบี้หรือแพ้ภูเขาวะ
ปีนเก่งจัง
แพ้ภูเขามันปีนแบบนี้เหรอเพื่อน
มันปีแหละคล้ายๆกัน
เอาล่ะเรามาถึงสุสานรถเก่าแล้วอันนี้จะเป็นสุสานคอนเทนเนอร์ที่แบบว่าจะมีพวก
โอ้โห
cargo อะไรมากมายนะคะ
เฮ้ยทางนั้นมีไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่เห็นเปล่า
เฮ้ย
เห็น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 
อุ้ยมัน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 
โอ้โห
โอ้
มันระเบิดแล้ว
มัน
ฉันวิ่งก่อน
ดี ดีนะมันไม่ระเบิดใกล้ๆเราอะถ้าเกิดระเบิดใกล้ๆเรานี่บาดเจ็บ
เอาจริงว่าฉันอะยังไม่เข้าใกล้มันเลยแต่ฉันวิ่งไปก่อนแล้วฉันกลัว
อ้าว
อ้าว
กรรม
<chuckles>
เรียกว่าเป็นงาน
ใช่ครับผม
ดีดีดี very good
คำว่าเพื่อนน่ะมันอยู่แค่เป็นคำพูดเท่านั้น การกระทำมันไม่มีจริง เอาล่ะอุ้ยอุ้ยเพื่อนๆดูนั่นนี่อีกาฉันจะยิงอีกานี่อุ้ย
ว้าย
เอ้า
ยิงทำไมอ่ะ
มีเสียงปะโถเอ้
นก มันคือนกออก
ย ฉันนึกว่ามันยิงแล้วมันจะได้ตังค์อ่ะปะโถ
ไอ้ตักนี่คุณเล่น อาร์ อี แปด มากเกินไป
ไม่เห็นจะได้ตังค์เลย
เออ
อุ้ยแถวนี้มีเต็มไปหมดเลยด้านหน้าตรงนั้นมีโรงงานร้างอยู่นะทุกคนฉันว่าเราพอเข้าไปหลบข้างในได้อะ
โอเคครับผมเตรียมไปโหต้องทำซอมบี้มาเรื่อยๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวฉันจะพยายามหาหาอะไรบางอย่างกั้นซอมบี้ไว้อย่างเช่นพวกลวดหนามที่ฉันเอามากั้นประตูไว้ดีกว่ามันจะได้ไม่เข้ามาโอ้ยซอมบี้ติดไฟโอ้ร้อนร้อนเหลือเกินเออเฮือแดดเมืองไทยอาปากค้าง
เออ
<laughs> มีแดด
ตอนนี้มีแดดหรอ <laughs> ตอนนี้คือมืดมากนะ
มีมีมีแดดหลบในแดดหลบใน
เฮ้ย ประตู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 
ตัดไปเพื่อน
<coughs> ใครมีใคร้มีทู
โอ ยด้านในมันกำลังมันกำลัง
ผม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 
ผมเองผมเอง
ข่วนกล่องอยู่
ผมผม
ข่วนกล่องกล่องนี้มันเป็นของกล่องของพวกเรา
ผมกำลังเปิดอยู่เปิดแล้ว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 
เลยเปิดเลย
ขออนุญาตเปิดกล่องแป๊บนึงนะครับตรงนี้มีกล่องมินิกันค่ะทุกคน
อยากเข้ามาสิอืม
Mine now.
ขอเปิดกล่อง
อ้าว มันเป็น require two kit
Assault rifle here.
ใครมี two kit ไหม
อ่ะผมมีผมมี
มามามา
อ่า
อะไรกัน
Take this.
ตรงนั้นเหรอโอเคโอเคโอเค
มามามา นี่เลยทุกคน
เฮ้ยมันคืออะไร
เนี่ยมา
ไก่แป๊บ
ขออนุญาตเปิดกล่องอุ้ย
โอ้โห
คุณได้อะไรอ่ะ
minigun
minigun
เฮ้ย ยังแจม
นี่อย่างแจม
อ๋อ minigun คือปืนเล็กๆกันนะ
อ่าปืนโคตรโคตร
ไม่ใช่
อ๋อ
ใหญ่
ปืนอย่างใหญ่เลยเอาไปไว้ตรงไหนดีอะ
อ๋อ
อ่าข้างบนข้างบน
โอเคโอเคมามามา เราจะเอา minigun อันใหญ่นี้นะคะ โหมันมันไม่ได้มีมินิเลยนะอันเนี้ย
มันมาเต็มเลย
พี่โมตรงไหน
แป๊บนึงแป๊บนึง
จะวางแล้วนะ
มันมีกองอยู่เฮ้ยผมเจอของดีว่ะ
เฮ้ยมันวิ่งตามแป้งมันวิ่งตามแป้ง
ทุกคน
อะไรอะไรเพื่อน
ตรงนี้มีปืนเลเวลสองสีเขียวสองกระบอกของแต่งเพียบพร้อมมาดูด่วน
โอเค แล้ว minigun ฉันอะ
มันมี ไม่ใช่มิ minigun มันตั้งเป็นฐาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาขึ้นไป
โอเคโอเคงั้นฉันขอเอ่อเอา สิ่งนี้แล้วกัน
อ่า
เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า
นายอยากเป็น snipe เหรอ
อุ้ยแต่มันไม่มีเลเซอร์อะเพื่อน
อ้าว แต่นายซูม
ฉันเอาเลเซอร์
นายซูมผ่าน scope ได้ไงอ่าเอา ขึ้นไปเอานี่
Gotta be something around here.
อ๋อแป้งชอบเลเซอร์เหรอ
เฮ้ยแต่แต่อันนี้ก็มีเลเซอร์เหมือนกันนี่
ไม่เป็นไรผมเล่นผมเล่น snipe เองผมจะซูม
นี่ฉันเอาอันนี้แหละ
โอเคไป
ฉัน
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปมันมันซอมบี้ควรคลัง
เฮ้ยเอา minigun ไปเอา minigun ไปติดก่อน
นี่ไงเนี่ยผมเอามาแล้ว คืออันนี้มันบอกว่าเราต้องกดสวิตช์เพื่อให้ไอ
มาพี่โป้
ไอตรงนี้มันเคลียร์เห็นป่ะ
โอเค
ไหนไหนไหน
ไม่ไม่งั้นเราเห็นตู้คอนเทนเนอร์ข้างหน้าแล้วป่ะเนี่ย
ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมถือ minigun อยู่ยิงให้หน่อย
ไหนตรงไหนพี่โม่
เนี่ยเห็นทางที่เราข้างหน้านี่ป่ะ
อ่า
ที่มันมีคอนเทนเนอร์ขวางกันอยู่เนี่ยที่ผมหันไปน่ะ
อ๋อ เออใช่
เออ
เราต้องทำให้ทางมันเคลียร์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
มันมีการกดสตาร์ทเพื่อที่จะยกด้วยอ่ะฝั่งเนี้ย
เพราะ เพราะงั้นเพราะงั้นผมจะผมจะวาง
นายกดเลย
minigun ตรงนี้แป้งมาใช้
โอเคจัดไปเพื่อน
นี่ แล้วเดี๋ยวผมกดเอง
โอ้โหอย่าบอกนะว่ามันจะมาแบบ มาแบบเยอะ
เอา พร้อมยัง
เยอะแยะมากมายวุ่นวายสุดๆจัดไป
มาเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมยืนเป็นกองหน้าสับมันให้
ผมกดแล้ว โอ้ยเสียงดังสนั่น
เฮ้ย
ดังมาก
อะไรอ่ะ
ไอเนี้ยมันพ่นออกมาไงปูนอ่ะปูน
อ๋อพ่นปูนนี่
เออแล้วปูนก็จะขึ้นมาเป็น
วู้ฮู้
ว้าว
อุ้ย minigun อย่างโหด
โอ้โหมันโหดอะไรล่ะ
โอ้โห
ซอมบี้มันชอบมาด้านข้างอะมาแล้ว
ไม่เป็นไรด้านข้างเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวสู้ให้
อืมมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มันมาตรงบันไดเต็มไปหมดเลยเพื่อน อุ้ย แล้วตอนนี้นะคะผม การปั่นน้ำผลไม้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ยิงไปเลย
เฮ้ย
อุ้ย ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
สบาย
มากัน
เรื่อยๆ
สบาย
มามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆมาเยอะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเอ้ยยังมียังมีด้านบน
เป็นร้อย
อุ้ยโอ้โห นี่มันมาไม่เยอะนะแต่มาที มาเรื่อยๆ โอ้
กิซอมบี้
มาครับมาครับเอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มา
ยิงตัวใหญ่
พระเจ้าช่วย minigun หมด minigun หมด
ยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
เอ้ย
ระเบิดระเบิด
ผม
จัดการตัวใหญ่จัดการตัวใหญ่หน่อย
ตีระเบิดไฟไปดิ
โอ้
อุ้ย
โอ้โหสุดยอดโอ้ยไม่ไม่หมดแล้วไม่หมดแล้วโอ้ยไม่เหลืออะไรชักกระเดวชักกระเดวชักกระเดวขอบคุณมาก
เออ
โอเค
เออได้อยู่ได้อยู่
น่าจะเหลือแค่ฝั่งนี้เท่านั้นนะทุกคนไม่ไม่เหลือแล้วตรงนั้นอะ
เพื่อน
หมดเรียบร้อย
ไม่เหลืออะไรเลย
ปูนปูนปูนขึ้นมาสูงแล้วเราน่าจะข้ามได้
ใช่ใช่ไป
ฮึบ
ผมได้ผมได้ยินเสียงอะไรแฟกแฟกแฟก
โอ้ยตัวพ่นใหญ่
เฮ้ยสไปเดอร์แมน
เออมันย้ายอยู่นะ
อืม
ไหนอะ
นี่ไงมันอยู่นั่นฉันยิงมันตายไป
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
แล้ว
ถูกขอบคุณมากเลยเพื่อน
โหมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งกำลังเต้นระบำ เต้นระบำบัมบัม
บัมบัมปะ
บัมบัมบัม
ไอ้จุด save อยู่หน้านี่เองเหรอ
เฮ้ยเราจะผ่านกันแล้วเหรอ
ใช่ รู้สึกว่าเราได้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนไปเหอะ เข้าไปที่บ้าน safe zone กันดีกว่า
นี่ ตรงนี้มีมีกล่องมีกล่องมีกล่อง
รู้สึกว่าเราเก่งจัง
จัดไปจัดไป
เอ้ยขวานสีเขียว
มีใครต้องการกระสุนเพิ่มไหมเก็บกระสุนได้เลย
เฮ้ยขวานขวาน
ขวานเขียวขวานเขียว
อุ้ยอยากได้อะอยากได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมมีขวานเขียวแล้ว
มา
สีเขียวคือระดับสอง
แล้วทุกคนรู้ไหมว่าฉันยังไม่ได้ใช้สิ่งนี้เลยนะ
อ่า
อะไรครับ
ฉันขอลองใช้หน่อยได้ไหม
ที่
อ๋อลวดหนามอ่ะนะ
เออนี่ที่จริงนายควรใช้ตอนที่มันมาตะกี้นะ
เออ จริงๆ
เออ
ฉันลืมฉันลืม
ควรวาง ควรวางไว้หน้า minigun อะไรอย่างเงี้ย
งั้นงั้นงั้นนายอ่ะเอาลวดหนาม
เอามันมันไม่มีแล้วอ่ะไอ้ตายเหอะ
เอาลวดหนามพันตัวเองไปเลย
เอาไปเราเล่นใหม่กัน
ไม่เป็นไรเราไปใช้ตาหน้าก็ได้
โอเค
นายพันตัวเองไปเลยนะ
เออนายพันตัวเองแล้ววิ่งใส่ซอมบี้เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุด หยุดมันมีตัวนึงมันมีตัวนึงเพื่อนฉันขอลองใช้หน่อย
ไหนไหนไหน ไหนวางดิเออ อ้าว
ไม่โดนระวางไงวะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหักมันเข้าไป
โคตรฮา
เข้าไปเอ้ยเอ้ยนี่ไง
โอ้ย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 โดนบาดโดนบาด
เออเออเออได้ใช้ประโยชน์เออนี่เห็นไหมตายเห็นไหม
คุณ แล้วทำไมคุณไม่วางแบบครอบข้างหน้าหน่อยนะ
ผมคิดว่ามันยาวปะโถ
เออ
ใครจะไปรู้ว่ามันจะสั้นขนาดนี้
ไปไปขึ้นไปข้างบน
มีของอะไรอีกไหมเนี่ยเฮ้ยมีปืนนะทุกคน เอ เอ หนึ่งสอง มีใครอยากได้ไหมแต่ว่าคุณสมบัติมันกากมาก
อืม
ของแต่งไม่ค่อยเยอะอะ
ไปไปไป
ใช่ใช่ใช่ ปาขึ้นมาด้านบนเลยมันมี safe zone อยู่
เฮ้ยมี bandage แป้งมา
เอาล่ะวันนี้ เราเข้าไปพักกันดีกว่าเฮ้ย bandage โอเค
เก็บเก็บ bandage ไปใช้ก่อนเออ
งั้นฉันขอใช้ก่อนนะ
เอาใช้เลย
ได้พันพันเลยพันรอบตัว
ปึ๊บ อ่าพันละบัมบัมบัม
ครับ ไป
เรียบร้อย
อ่า
ในนี้มีอะไรบ้าง
อ่าปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัย
โอ้ยจุด safe zone พร้อมกับอาหารเพียบ
ว้าว
มา ถึงเวลาการพักผ่อนแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปที่ชุมชน
ไป ปิด
ที่ไหน
แออัดกันซึ่งเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเยอะมากๆแถมยังต้องไปที่เรืออีกนะทุกคน
ก็ได้
โอ้